มีอีกหนึ่ง MV
เออ
ที่ คนแต่งเพลงเนี่ยก็ไปที่กองถ่ายด้วย
ครับ
ไปเล่นเกม Ragnarok นะไม่ได้ไปดูเขาถ่ายอะไรเลยนะฮะ
เออ
เพราะว่าเราจะพูดถึงวง ABnormal
<laughs>
ซึ่งเขาถ่าย MV กันไปแล้วเพลงนี้เนี่ยถือว่าเราไม่เคยพบกัน
ครับผม
นะฮะเพลงนี้ความพิเศษอยู่ที่ featuring กับคุณตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้าด้วย
เออ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยพี่ฟองเบียร์เข้ามารีวิวเพลงนี้แล้วนะครับแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังกันด้วย
เขารีวิวแน่เหรอ ปกติเขาเล่น Ragnarok ตลอดเลยนะ
เอ้ยเขามาทำงานเขาน่าจะรีวิวนะครับพี่
อ๋อทำงานนะอ๋อครับผมครับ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 
<laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ <laughs> แต่เขาบอกมาอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีภาพเบื้องหลังนะครับของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาให้ชมกันด้วยเป็นเพลงเร็วเพลงแรกในอัลบั้มนี้ของ
อ่ะ ครับ
ABnormal
ครับ
จะเป็นยังไงไปชมกันครับ
สวัสดีครับพวกเรา ABnormal ครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Live@G นะครับผมวันนี้พวกเรา ABnormal พามาอยู่กันที่กองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานะครับเพลงชื่อเพลงถือว่าเราไม่เคยพบกัน featuring พี่ตุล อพาร์ตเมนต์คุณป้านะครับผม
ไม่ต้องขอโทษเรื่องที่ผ่านมา ไม่ต้องขอโทษให้มันผ่านไป
ครับผมสำหรับบรรยากาศถ่ายทำวันนี้นะฮะก็บรรยากาศดีนะครับฝนตกพรำๆนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เราถ่ายกันอยู่ใต้ดินนะฮะบรรยากาศอับๆนิดนึงแต่ว่าได้ฉากอย่างที่เราต้องการคือฉากแบบ dark ฉากแบบสะพรึงกลัวน่ากลัวนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมครับผมสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะฮะก็จะออกแนวหนังฝรั่งนิดนึงมีพี่ตุลเนี่ยเป็นคนที่ดำเนินเนื้อเรื่องนะฮะเป็นโจรกับผู้หญิงอีกคนนึงแต่ปรากฏว่าโดนจับ แล้วก็เลยต้องโดนสืบสวนสอบสวนกันไปนะครับผมแต่ก็ทั้งคู่ก็ยังยืนยันว่าเราไม่เคยพบกันนะ สองคนไม่เคยพบกันแต่เรื่องจริงๆเป็นยังไงต้องลองไปดูในมิวสิกวิดีโอนะครับ
ถือว่าเรา ไม่เคยพบกัน ถือว่าเรา ไม่เคยรักกัน ถือว่าเรา
ยังไงฝากเพลงและมิวสิกวิดีโอตัวล่าสุดของพวกเรานะครับเดือนตุลาคมนี้จะได้ทั้งฟังทั้งดูกันแล้วนะครับเพลงถือว่าเราไม่เคยพบกัน featuring พี่ตุล อพาร์ตเมนต์คุณป้านะครับแล้วก็ดาวน์โหลดกันได้ด้วยนะครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 1 2 3 4 9 9 9 โทรออกและทาง iTunes นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม
ถือว่ามัน ไม่ได้สำคัญให้มันผ่าน ไป
โอ้ยมันนะเพลงนี้แล้วก็พี่ตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้าเนี่ยนะฮะก็ยังมาเล่นเองด้วยนะครับผม
ครับเล่น MV
ถูกต้อง
ฮะ
นะฮะอ่ะก็ติดตามแล้วกันนะฮะถือว่าเราไม่เคยพบกันนะครับจาก
ครับ
ABnormal featuring ตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้านั่นเองนะ
ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี